เราก็จะเอาไปตากแดด นี่นะคะมะพร้าวเราก็ หั่นเรียบร้อยแล้วเนาะเป็นชิ้นเล็กๆเนาะเลยเนาะ เดี๋ยวเราจะเอาไปคั่วเลยนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ กระทะเราจะเอาไปทำเมี่ยง นี่นะคะไอ้มะพร้าวเราก็ คั่วจนเหลืองแล้วเนาะนี่ เหลืองแล้วนี่ นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะพอ เดี๋ยวไป เนาะ ถั่วลิสงเราคั่วเราก็พอแล้วเนาะเหลืองแล้วเนาะสวัสดีค่ะเดี๋ยววันนี้เราจะทำเมี่ยงคำนะคะเดี๋ยวก่อนอื่นเราก็จะเอา เครื่องพวกนี้มาตำก่อนเนาะก่อนที่เราจะไปทำน้ำเมี่ยงคำนะคะก็จะมีส่วนผสมก็จะมีตะไคร้ เดี๋ยวเราก็จะตำอันนี้ตะไคร้เนาะ ให้แหลกสักนิดนึง ก็จะมีไคร้ขิง หัวข่าหอมแดงตำผสมกันนะคะแล้วก็เอาไปคั่วนำไปคั่วนะคะ นะคะเราก็จะคั่ว ไฟ ไม่ต้องแรงนะคะ ให้เขาเหลืองสักนิดนึงเดี๋ยวเราค่อยเอา น้ำตาลมาเทใส่น้ำตาลปี๊บมาใส่ นี่เนาะ หอมแล้วนะคะแล้วก็จะเอากะปิมาจี กับ กระทะเนาะ นี่นะคะ เพราะว่าปกติเขาก็จะเอากะปิไปย่างเนาะแต่เราไม่ได้เอากะปิไปย่างนะคะเอามาจีกับกระทะ คั่วแบบนี้เลยเนาะมันก็จะหอมนะคะ แล้วก็จะใส่น้ำตาลลงไป น้ำตาลอันนี้3 ขีดนะคะ แล้วน้ำมาใส่ค่ะ นี่นะคะเอาน้ำล้างครกเมื่อกี้นี่แหละที่เราตำเครื่องอ่ะ มาใส่นะคะ ให้น้ำตาลละลายกับเข้ากันดีๆเนาะ น้ำปลาไปสัก 1ช้อนก่อนนะคะเพื่อนๆ เพราะว่ากะปิเค็มเนาะ เดี๋ยวเราชิมก่อน เดี๋ยวค่อยใส่ทีหลังก็ได้เนาะ เนี่ยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะตั้งจนให้เขางวดเลยเนาะ ให้น้ำจิ้มงวดจนแห้งให้ข้าวเหนียวเลยนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้ต้องใช้ไฟเบาๆเนาะ ถ้าไฟแดงก็จะไหม้ก่อนงวดนะคะ เนี่ยนะคะ น้ำจิ้มเมี่ยงคำเราก็งวดแล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะชิมดูนะคะว่าเขาเค็มพอหรือยัง เติมน้ำปลาไปสักนิดนึง เนี่ยนะคะ เดี๋ยวพอเขาเย็นเขาก็จะเหนียวกว่านี้อีกเนาะ เนี่ยเนาะ เดี๋ยวไปดูส่วนผสมอย่างอื่นอีกนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวอันนี้ก็รอให้เขาเย็นก่อนเนาะ จะร้อนอยู่ นี่นะคะ ส่วนผสมอื่นๆก็จะมีนี่เนาะ นี่มะพร้าว อันนี้มะพร้าวคั่ว แล้วก็พริก มะนาว มะนาวซอยเป็นชิ้นๆ ชิ้นเล็กๆ ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ก็แล้วแต่เราเนาะนะคะเพื่อนๆ นี่ แล้วก็ขิง อันนี้ก็ขิงซอย หอมแดงซอยนี่ ชิ้นเล็กก็แล้วแต่เรานะคะเพื่อนๆ แล้วก็ถั่วลิสงคั่ว อันนี้คั่วเองก็จะหอมเนาะ แต่ที่ตลาดเขาก็มีนะคะเพื่อนๆ ที่เขาคั่วไว้ แต่ว่าเราว่าคั่วเองหอมกว่าเนาะ แล้วก็จะมีกุ้ง กุ้งแห้งนะคะ แล้วก็น้ำ อันนี้น้ำจิ้มที่เราทำนะคะเพื่อนๆ แล้วก็จะมีนี่นะคะ ก็จะมีใบชะพลู นี่ ใบชะพลู นี่นะคะ ใบชะพลู ช่วงนี้ใบชะพลูงามเนาะ เพราะว่าฝนตกใส่ ใบชะพลูเขาก็จะงาม เดี๋ยวเราก็จะมาห่อนะคะ นี่เนาะ แล้วเราจะมาห่อนะคะ เราก็จะทำเป็นกรวยอย่างนี้เนาะ นี่ เราก็จะเอาขิงใส่ หอม ถั่ว แล้วก็กุ้งแห้ง นี่นะคะ ใส่มะนาวหรือยังเนี่ย ลืม ใส่ไปดีกว่า ใส่ไปอีก มะนาวหนึ่งชิ้น แล้วก็จะมีพริก พริก นี่นะคะ แล้วเราก็จะตักเทลงไป อันนี้มันก็จะข้น ข้นนะคะเพื่อนๆ ถ้าไม่ข้นเดี๋ยวมันจะ เวลาเราห่อก็จะนั่นเนาะ จะไหลเนาะ นี่นะคะ ก็จะกินนะคะเพื่อนๆ เมี่ยงคำค่ะ กินค่ะ อร่อยค่ะเพื่อนๆ อร่อยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวห่ออีกสักคำ ใส่มะนาว มะนาวสักสอง ขิง หอมแดงแล้วก็ถั่วคั่วแล้วก็กุ้ง เผ็ดจี๊ดได้ใจนี่นะคะ หรือถ้าใครไม่อยากให้เขาข้นประมาณนี้เราก็เคี่ยวเคี่ยวพอประมาณนะคะเพื่อนๆ นี่ อีกสักคำ ห่อ นี่ค่ะ อร่อยค่ะเพื่อนๆ อย่าลืมไปทำกันนะคะ นี่นะคะ ดูใบชะพลูเราก็ใบใหญ่ๆ เนาะ ช่วงนี้ฝนตกใบชะพลูงาม ทำเมี่ยงคำกินกันค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้ก็เท่านี้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ช่องครัวแม่วิไลด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ